ครับ สวัสดีครับ ก็พามาอัปเดตหน้างานนะครับ ที่บ่อตกปลา วี พี เก้าเก้า นิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับในขั้นตอนของการทำบันไดนะครับ เตรียมขึ้นนะครับ ที่จอดรถด้านบนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ประมาณ ยี่สิบ ขั้นนะครับ ตัวนี้นะครับบันไดนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หก เมตรนะครับ ก็จะเน้นเรื่องความสวยงามความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ที่บ่อตกปลา วี พี เก้าเก้า นะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับหน้างานนะครับ บ่อตกกุ้งนะครับ พร้อมกับบันไดนะครับหินนะครับ วันนี้ก็อัปเดตนะครับในวันที่ สิบหก นะครับ เดือนสอง หกเก้า นะครับ ก็เราชมความสวยงามนะครับ ว่างานจบแล้วจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ตั้งเป้าไว้จะเสร็จในมีเดือนมีนานะครับ ก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ สวัสดีครับ